happysky channel นะคะ วันนี้เดี๋ยวฟ้าจะพาทุกคนมาแต่งภาพนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เอาล่ะ เรามาเริ่มโดยการใช้ ibispaint กันนะคะ ก็มาที่รูปพู่กันเลย แล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ หลังจากนั้นฟ้าจะเลือกเป็น1ต่อ1ย่อกระดาษลงนะจ๊ะ ทีนี้อันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปเอาพื้นหลังนะคะอาจจะเป็นรูปภาพสินค้าของเรา ก็มาที่ layer แล้วก็ไปที่รูปกล้องนะคะ ยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกันนะ เอาละเสร็จแล้วนะ กดเครื่องหมายถูกนะคะ กดยกเลิก เอาละประมาณนี้นะคะที่เราจะลองมาดัดแปลงนะคะ ทีนี้ต่อมามาที่ layer ตรงนี้เนาะ บวก layer เปล่าเครื่องหมายบวก แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากได้รูปสีของสินค้าเราก็กดแช่ไปเลย เห็นไหม เขาก็จะดูดสีแบบง่ายๆ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ กดแช่ตรงนี้ไว้เลย แล้วก็ดึงสีไว้นะคะนะตรงไหนที่เราอยากได้สีเราก็ดูดเก็บไว้นะคะ เอาละตรงไหนอีกที่เราอยากได้เอาใหม่ ปรับสีได้นะคะ ตามชอบ เรามาวาง เอาละทีนี้นะคะ เราก็มาที่รูปมือ แล้วฟ้าจะเอาเป็นรูปอันนี้แล้วกัน ตรงนี้ถ้าใครปิดแบบนี้อยู่ก็กดเปิดนะคะ แล้วก็กดตรงสี เลือกสีที่ต้องการเลย เอาละฟ้าจะวางแบบนี้แล้วกันนะคะ เอาใหญ่ไป ย้อนกลับ วิธีย้อนกลับนะคะ กดตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ ปรับแรงลงนิดนึง เอาละแล้วก็มาที่ layer เนาะ กดเคลื่อนย้ายนะคะ ใส่ตรงนี้แล้วกัน หรือตรงนี้ก็ได้ เอาละเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ ทีนี้ต่อมาก็เราจะสังเกตนะคะว่าเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าตัวพื้นหลังนะคะ มันอาจจะเข้มนิดนึงนะคะ อาจจะเข้มไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราสามารถที่จะมาลดนะคะ ตัวพื้นหลังเนาะ ให้จางลงเล็กน้อยก็ได้แบบนี้นะคะ เอาล่ะ ต่อมาทีนี้ตรงนี้นะคะ เราจะเอาไว้สำหรับใส่รูปภาพ ต่อมาเราก็จะมาใส่ขอบให้เขานิดนึงนะคะฟ้าก็จะใช้วิธีการบวก layer เปล่า ให้เอา layer เปล่านะคะมาอยู่ข้างล่างวงกลมนะ ถ้าของใครมาอยู่ข้างบนก็แค่กดตรงนี้แล้วก็กดแช่ลงมาข้างล่าง แล้วก็มาเปลี่ยนนะคะ จากพู่กันเป็นตัว F กับ X นะคะฟิลเตอร์ เลือกเครื่องมือรูปแบบนะคะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าเส้นขอบวงเล็บด้านนอก นี่ กดอีกรอบหนึ่งให้เครื่องมือเขาเด้งขึ้นมาหน่อย แล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะว่าอยากได้สีอะไรแบบไหนนะคะ ปรับสีตามชอบนะ โดยการกดตรงนี้นะคะ โอเค กดแช่มาวางก็ได้ เอาละ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ ทีนี้ ทำอะไรต่อ เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตปิดตานิดนึงนะ ตรงนี้ฟ้าขอใช้ พื้นหลัง ลองใส่พื้นหลังแบบสีม่วงสมมุตินะ เอาละ แล้วก็เปิดตาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือกดเปิดตานี่แหละ ฟ้าจะรวมรูปภาพนะคะ ทั้งหมด ให้เป็นภาพเดียวกันเนาะ ก่อนที่จะรวม เดี๋ยวก่อนที่จะรวมลืม เอารวมไปเลยก็ได้อะ ทีนี้นะคะ ฟ้าจะลบพื้นหลังตัวนี้นะ โดยการที่มา เลือกเครื่องมือถังสีนะคะ พอเลือกเครื่องมือถังสีแล้วกดถังยางลบ แล้วกดตรงนี้ ไปไหม ไม่ได้ ได้แล้วนะคะ กดรวมอีกรอบหนึ่ง เอามาอีกรอบ กดตึ้ง ได้แล้วนะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ เพราะว่าฟ้าสอนอาจจะเร็วนิดนึงนะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีเวลา แต่ด้วยความที่แบบเราอยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ทีนี้ก็มาที่รูปกล้องนะ แล้วก็ไปเลือก รูปสินค้า เอารูปสินค้ามาใส่นะคะ มาวาง แล้วก็กดคัดลอกรูปสินค้าได้เลย แล้วกดเคลื่อนย้ายนะคะ ถ้าใครไม่ทันนะ ให้ย้อนกลับดูนะคะ เอาล่ะ ก็ใช้วิธีการ คัดลอกแล้วก็เอามาวางวางวางไว้เลยนะคะ เสร็จแล้ว ก็แค่นี้เนาะ หลังจากนั้นก็มาที่ layer บวก layer เปล่า เอา layer เปล่าไปอยู่ด้านบนสุดนะ ถ้าของใครมันอยู่ระหว่างนี้ก็ลากขึ้นไปอยู่ข้างบน การลากก็คือกดแช่ตัวนี้นะคะ เนี่ยกดแช่แล้วมันก็จะเลื่อนตามนิ้วของเรา ต่อมาก็เปลี่ยนเครื่องมือนะคะ เป็นตัว T แล้วก็มาแตะที่รูปภาพ แล้วก็พิมพ์เลยนะ ฟ้าขอ พิมพ์นะคะ เอาละ แบบนี้นะคะ ขยายนิดนึงก็ได้นะ ให้มันกว้างๆนิดนึง เอาละ เสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนตัวอักษรไหม ก็มาที่อักขระแล้วกดฟอนต์นะคะ แล้วเราก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้เลย ฟอนต์ไหนที่เราอยากได้นะคะ ทีนี้กรณีที่ถ้าเราอยากได้สีที่มันแตกต่างให้บวก layer เปล่าขึ้นมาหนึ่ง ให้กด คำว่า Alpha Lock นะคะ กด Alpha Lock แล้วเนาะ จะอยู่ใกล้กับคำว่า Wing Plus นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็นแปรงสี หลังจากนั้นเราก็มาเลือกสีได้เลย ปรับแปรงนะ แล้วก็ระบายไปเลย ตรงนี้นะฟ้าขอ ลบคำว่า off ก่อนนะคะ ยังค้างงานไว้อยู่ แล้วเราก็ไปเลือกสี เลยนะคะ เอาละฟ้าก็กะประมาณเอานะคะทุกคน โอ๊ยลืมกดสีก่อน โอเค ทีนี้นะคะฟ้าก็จะบวก layer เปล่าขึ้นมาหนึ่งเอา layer เปล่าอยู่ข้างล่าง แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ใส่เส้นขอบนะ ลองดูนะ เปลี่ยนสีขอบนะคะเป็นสีขาว แล้วก็ปรับให้มันเล็กลงนิดหน่อย ได้แล้วนะ ทีนี้ฟ้าก็จะกดรวมเลยนะ ฟ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะคะ มาแตะอันบนสุดนะคะ แล้วก็กดรวม กดโอเคเลย เพราะว่าปรับให้เขาเป็นภาพนะคะ เห็นไหมปิดตาก็หายทั้งหมด ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันมีแบบโค้งๆตามแนวโค้งนะ เราก็มาใช้เครื่องมือเลโซนะคะ แล้วก็วงทีละตัวเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดเครื่องมือนี้ แล้วกดตัวนี้ให้เป็นสีน้ำเงินด้วยนะคะ แล้วก็มาวางแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วกดถูก แล้วกดปิดก่อน แล้วก็มาวงตัวต่อไปได้เลย กดอย่างนี้เหมือนเดิม แล้วกดตัวนี้ให้เป็นสีฟ้า แล้วก็หมุนได้นะคะ กดถูก กดเสร็จแล้วก็กดปิดนะคะ ตรงไหนที่มันไม่โค้งเราก็มากดได้เลย ปรับ เอาละ เสร็จแล้วกดปิดนะคะ เรียบร้อยเราก็ได้ตรงนี้แล้ว เราสามารถกดเคลื่อนย้ายนะคะ ให้มันได้แบบที่เราต้องการ ตรงไหนที่มันมีแบบเห็นไหมมันมีแบบตรงนี้ไม่สวยเราก็โอ๊ะขออภัยนะคะ กดปิดก่อน เราก็มาใช้เครื่องมือยางลบนะคะ สามารถกดตรงนี้แล้วก็เลือกยางลบได้เลยนะ แล้วเราก็มาลบส่วนที่มันเกินนะ ตรงนี้มันไม่ได้ใช่ไหมสีขาว แล้วก็ปรับแต่งนิดนึงแค่นั้นนะคะ เอาละก็ได้แล้วเราจะวาดรูปใส่ลงไปด้วยก็ได้นะ สมมุตินะ แบบนี้ด้วยก็ได้ เอาละเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนที่เป็นข้อความ ทีนี้มันจะมีบวก layer เปล่าก่อน จะมีส่วนตรงไหนอีกก็ไปกดตัว T นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความเลยนะคะ สมมุติแล้วกันนะ เป็นข้อความนะคะ เปลี่ยนสีก็มาตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เราก็กดอักขระเป็นสีที่เราต้องการได้เลยนะจ๊ะปรับขนาดให้มันเล็กลงนู่นนี่นั่น อันนี้ฟ้าขอพิมพ์ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะใส่ข้อความขอบข้างล่างเราก็แค่บวก layer เปล่า แล้วเอา layer เปล่ามาอยู่ข้างล่างข้อความนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็นแปรงสีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใช้ไม้บรรทัดนี่ แล้วก็ปรับแรงให้มันใหญ่ๆ แล้วเราก็ วาดขอบแบบนี้นะคะ ก็แค่นั้น อันนี้จะเป็นแค่แบบเทคนิคให้เท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็คือว่า ลองไป ฝึกแต่งดูเนาะ เอาล่ะ ทีนี้กรณีที่อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ ได้แล้วนะ คะ ตรงนี้ส่วนเรื่องข้อความก็แค่ง่ายๆนะคะ ก็แค่เปลี่ยนตัว T นะคะ บวก layer เปล่าเนาะ กดด้านบนสุดแล้วบวก layer เปล่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการบวก layer เปล่า เห็นไหม layer เปล่า แล้วก็เปลี่ยนแค่เครื่องมือเป็นตัว T เสร็จแล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย นะ เปลี่ยนสีนู่นนี่นั่นตามชอบเลยนะคะ ปรับให้มันแบบนี้หน่อย ขยายให้มันใหญ่หรืออะไรเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ นู่นนี่นั่น เอาล่ะ ทีนี้กรณีที่ เราจะเซฟนะคะ ก็มาที่ตรงนี้ได้เลย นะ แล้วก็กดพื้นที่โปร่งใส ได้แล้ว ทีนี้กรณีที่ย้อนกลับก่อน กรณีที่เราได้รูปภาพแล้วนะ แล้วเราอยากได้เอามาใส่รูปสินค้าของเรานะคะ เราก็มาที่นำรูปกล้องเลยเนาะ กดรูปนี้เลยนะ เสร็จแล้วกดยกเลิกนะคะ ตรงนี้มันยังเป็นสีขาวใช่ไหม เราก็มาแค่เปลี่ยนเป็นโปร่งใส เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปเอารูปภาพของเรามาใส่ได้เลยนะคะ สมมุตินะ ฟ้าจะเอารูปภาพ มาใส่นะคะ เอาละ เราก็เอารูปมาใส่ นี่ แล้วก็แค่ ปรับนะคะ เอาละ กดเครื่องหมายถูกก่อน แล้วก็กดยกเลิกนะคะ เราเห็นนะว่ามันทับอยู่ใช่ไหม เราก็มาที่ layer ก็แค่สลับ layer นะคะ กดตรงนี้เนาะ ให้อยู่ข้างล่าง เห็นไหม เราปรับตรงนี้นะคะ เคลื่อนย้าย แล้วก็ปรับรูปภาพนะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้แล้ว กดเครื่องหมายถูก จบ เห็นไหม ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็แค่ปิดตา แล้วเราก็ไปดึงรูปภาพอื่นมาใส่นะคะ นะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ อันนี้เป็นภาพ ฟ้าไปดึงรูปภาพโปร่งใสมาเนาะ เดี๋ยวฟ้าลองเอารูปภาพที่ปกติก่อน เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะคะ สมมุติภาพนี้เห็นไหมคะ เท่านี้เองนะ กดเครื่องหมายถูก กดยกเลิก เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้รูปภาพที่เราชอบแล้ว ทีนี้ตัวอย่างนะที่ฟ้าได้มา นี่ประมาณนี้นะคะ ฟ้าก็แนะนำไปแล้วเนาะ ก็จะในส่วนของการใส่ขอบแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความทำขอบแทรกรูปภาพลงไป เอารูปภาพมาประกอบกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะให้กับทุกๆคนนะคะ ยังไงแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับฟ้าด้วยเนาะแล้วก็มีอะไรก็สามารถทักคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นๆได้เลยนะคะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ